พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเลย อะไรนะ มีแรงเท่าไหร่ก็ทืบไปเลย กระทืบดินนะ
มาครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับ มาแล้วครับรถสวยๆนะครับ วันนี้นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับอ่าแล้วก็ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มาสองคันให้ชม อันนี้รถแบบคัดเกรดมาเลยนะครับ มาจากไร่สดๆนะครับ คัดถึงมือลูกค้าเลยนะครับอ่าคันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ปีน่าจะปีหกหนึ่งหกศูนย์นะครับ คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ส่วนตัวนี้สวยๆนี่คันนี้ว่าสวยแล้วนะ คันนี้แบบเดิมแห้งมาก อ่า เดิมแห้งมากนะครับ เดี๋ยวยางหน้าเฮียเปลี่ยนให้ใหม่ด้วย คันนี้เอาไปที่ราคา สี่แสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สีนี้นะ รวมเช็คเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับ มา เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ครับ โอ้ยรถไล่นะ ตัวนี้เพื่อนๆ สภาพสวยสภาพนางฟ้า คันนี้เอาไปที่ สี่แสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอ้ย ไม่ใช่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แปดเก้า นะ คันนี้นะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ใครสนใจจองก่อนนะ ก่อนปรับราคาขึ้นนะครับ ก่อนปรับราคาขึ้นอันนี้คือให้ เอฟ ซี ได้เห็นเลย ตัวนี้ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ ด้านหน้าพร้อมหางนะครับสวยๆเอ่อ ราคาเท่าไหร่ดีเซล ปกติเราขายเท่าไหร่
เราขายอยู
อยู่ สี่แสนเก้า
่
ใช่ไหม
สี่แสนเก้า
เอาไป สี่แสนเก้า นะครับ คันนี้ สี่แสนเก้า สองชิ้นหน้าหลังรถเดิมสภาพเดิมๆสวยๆนะ
อ่า
อ่า ใครสนใจก็
เดิมจริงไหมดูได้เลย
อ่าเดิมจริงๆ อ่า เดิมจริงๆ มาร์กเดิมจริงๆ นะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวจับกล้อง ใครสนใจครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ รถถึงร้านแล้วครับ สี่คัน ใครสนใจรีบมาดูมาจับจองได้เลยนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ ร้านเปิดทำการปกติให้เปิดบริการทุกวันนะครับ สนใจก็สามารถมาจับมาจองได้นะครับ ขอบคุณครับ
ប្រុសប៉ះជើងដៃវាធ្វើរមិចធ្វើរមី។